กราบสวัสดีทุกท่านเชิญทุกท่านพบกับช่องทิดโบ Sunday ครับเราเปิดตัวมาด้วยที่ว่านหางจระเข้นะครับผมจะเอาว่านหางจระเข้ไปทำอะไรนะครับผมอ๋อผมก็จะไปเอายัดขวดครับยัดทำไมก็ไม่รู้แต่ผมก็จะยัดครับแล้วผมก็จะตัด ตัดด้วยขนาดนี้นะครับขนาดที่ ขนาดว่านหางจระเข้ที่ผมตัดขวดไว้นะครับ อ่างั้นไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมจะลองปักชำ กิ่งไม้ครับโดยใช้ว่านหางจระเข้นะครับ อ่าไปดูขั้นตอนและวิธีการทำพร้อมกันนะครับผม ขั้นตอนแรกผมจะนำขวดพลาสติกครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับผมก็จะมาตัดนะครับตัดเกือบถึงปากขวดนะครับสูงๆตัดขวดบ้าง แก้วน้ำพลาสติกที่เหลือใช้มั่งนะครับมามารีไซเคิลกันให้หมดมาปลูกต้นไม้กันให้หมดเมื่อได้ภาชนะที่เราต้องการนะครับผมก็จะเอาไปเจาะรูครับเพื่อเป็นการระบายน้ำครับในการปลูกต้นไม้นะครับไม่ให้รากเน่า เจาะรูทั้งแก้วทั้งขวดนะครับ จากนั้นผมก็จะนำว่านหางจระเข้มาวัดขนาดกับขวดที่ตัดไว้นะครับผม ผมก็จะตัดว่านหางจระเข้ฉับ ฉับ ฉับจะไว้มีดไม่ฉับสิ อ่ะเริ่มกันที่ขวดนะครับอ้าว ต่อไปก็จะเป็นแก้วนะครับเอาแก้วมาสิอ่าแก้วมา แล้วก็เอา ว่านหางจระเข้นะครับ ทิ่มลงไปวัดขนาดปากแก้วครับความสูงอ่าตัดไปชับเข้าไปอ่า อ้าวอันที่หกเข้ามา ฟับเข้าไปโอเคหกอันแล้วต่อไปเป็นการ ปาดกิ่งครับปาดกิ่งผมก็จะปาดให้เป็นรูปร่างปากฉลามนะครับฟับแหลมแหลมอย่างนี้ครับปั๊บเข้าไปนะอย่างนี้ครับมันแหลมแหลมนะครับ เมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการครับจากนั้นผมก็จะเสียบลงไปในว่านหางจระเข้ครับฟับเข้าไปอ่าเสียบจนครบหกอันนะครับเสียบไปเรื่อยๆอย่าเสียบมิดอย่าเสียบมิดครับเดี๋ยวมันจะทะลุอย่าเสียบมิดอ่าเสียบตามขนาดครับอันนี้จะยาวหน่อยผมก็จะเสียบลึกหน่อยครับปาดเข้าไปอ่าเป็นไง กิ่งแรกเป็นกิ่งโกต้นโกสุมนะครับอันนี้เป็นกิ่งเศรษฐีอะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่มีคำว่าเศรษฐีมันก็เลยอยากจะรวยเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ไอ้เจ้ากิ่งนี้มันก็เป็นต้นเศรษฐีนะครับมาจากต้นเศรษฐีนะครับถ้าเราเสียบสองกิ่งมันก็จะเป็นเศรษฐีเศรษฐีนะแล้วกิ่งที่สามเข้ามาจะพูดว่าไงดีเนี่ย เศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีเออมันจะรวยกันใหญ่โตแล้วมั้งอ่ะมาอย่าพามพอ อ่ะกิ่งก็ครบตามภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้นะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ดินนะครับ ปั๊บเข้าไป ตัดขวดมาใส่ดินใส่จนเต็มนะครับเมื่อใส่ดินจนครบทั้งหกอันนะครับผมก็จะรดน้ำเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับผม ก็โอเคครับ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่รบกวนหนึ่งอย่างนะครับถ้าใครมีความรู้ ทางด้านนี้นะครับรบกวนเม้นใต้คลิปนะครับว่ากว่ารากจะออกนี่ใช้เวลากี่วัน ผมดูจากในคลิปรากมันก็เต็มแก้วนะ คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ สูตรนี้ เอาเป็นว่าติดตามในคลิปต่อไปดีกว่า คลิปหน้า ในตอนที่สองว่ารากจะงอกหรือเปล่า หรือถ้าใครมีความรู้ด้านนี้ก็รบกวนเม้นใต้คลิปหน่อยครับว่ารากกว่าจะงอกใช้เวลากี่วัน ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สูตรเกษตรก็มา ธรรมชาติ แต่ที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงจ้ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ขอจบแค่นี้ เจอกันที่ อี พี สอง รากจะงอกหรือเปล่าไม่รู้ บ๊ายบายจ้ะ